กินข้าวทีละ
คำ
จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำฉันต้องจำถ้าจะทำก็ทำทีละ
อย่าง
เยี่ยมต่อไปจะให้ร้องเองนะครับ จะให้ร้องเองนะเตรียมตัวนะ เดินทีละ กินข้าวทีละ จำท่านจงจำถ้าจะทำก็ทำทีละ เบาไปเอาไปเดินทีละ
ก้าว
กินข้าว
ทีละคำ
จำ ถ้าจะทำก็ทำทีละอย่าง เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำจำท่านจงจำถ้าจะทำ
ก็ทำทีละอย่าง
โอ้โห เคยเจอกันหลายหนเลยใช่ไหมร้องเพลงกันได้เนี่ย คนกับควายเหรอครับ รัฐบาลกับควายไม่ได้เหรอ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากันเพลงนั้นใช้เสียงสูงมากเลยนะถ้าร้องเพลงเดียวแล้วลงไปได้เลย เอาศึกบางระจันก่อนไหม ขึ้นศึกบางระจัน ศึกบางระจันจำให้มันละพี่น้องชาติไทย เกียรติประวัติศาสตร์ไว้แด่ชนชาติไทยรุ่นหลัง แม้นชีวิต ยอมอุทิศเพื่อชาติอับปางเลือดไทยต้องมาไหลหลังพาทั่วพื้นแผ่นดินทองเอ้าไทยคงเป็นไทยมิใช่ชาติเป็นเฉลยไทยไม่เคยหันหลังชนชาติศัตรูเอ้าบางระจันแม้สิ้นอาวุธจะสู้ สองดาบฟาดฟันศัตรูสู้จนชีพจนมาลาย เอาตัวตาย
ดีกว่าชาติตาย
เพียงเลือดหยดสุดท้ายขอให้ไทยคงอยู่ แดนทองของไทยไม่ใช่ศัตรู แม้ใครรุกรานต้องสู้เพื่อกู้และถิ่นไทยงาม อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน
เอาขึ้นมารับเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
จิตใจอาว
ไปสักไกลเลยพี่ไก่
รณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทย เดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า ชาวไทยแสนเศร้า ถูกข้าศึกรุกรานเอ้าชาวไทยทุกคนหัวใจร้าวรานข้าศึกเผาผลาญแหลกลานวอดวายเยาวชน ย้อนหลังมองแล้วเศร้าใจ อนุสรณ์เตือนให้ชาวไทยคงมั่น สมัครสมานเลือดไทยจงสามัคคี คงจะไม่มีใครกล้าราวีชาติไทย ยังมีอีกเพลงหนึ่ง พิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวีสุวรรณตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ไปสวรรค์ทำชั่วพญายมว่ายังไง
ตกนรกสิ
ส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วและกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันพญายมหัวเราะหน่อยหัวเราะหน่อย สุวรรณ เอาแม่แจ่มจันทร์ทำดีทำดีเอ้าพิภพมัจจุราชใครถึงคาดดับชีวีสุวรรณตรวจดูบัญชีใครทำดีให้ขึ้นเหลาเต็งทำชั่วพญายมว่ายังไงส่งลงไปนรกโลกัน ต้นงิ้วและกระทะทองแดงเอาหอกแหลมแทงทุกวันทุกวันพญายม อันนี้เขาเรียกว่าการหัวเราะบำบัดนะครับ สุวรรณ เอ้าแม่แจ่มจันทร์ทำดีทำดีดุกดุยดุกดุยนกกระปูตูดแดงเป็นขุยแมลงสาบอยากกินละขนมอมลูกอมละซะจนแก้มตุย ควายตัวเมีย ออกลูกมาเป็นตัวเมียอยู่มาไม่นานออกลูกออกหลาน
มาเป็นตัวเมีย
ยวนยาเล ยวนยาเลหัวใจว้าเหวไม่รู้จะเตรไปหาใคร จะซื้อเปยวนที่ได้ย้อนย้อนเอาจะซื้อเปยวนที่ได้ย้อนย้อนจะเอาน้องน ไฟเช้าไฟเย็นเอ้าฝนตกแดดออกนกกระจอกเข้ารังแม่ไม้ใส่เสื้อห่อเรือไปดูหนัง ฝนตก
คนก็แช่ง
คนละก็แช่งฝนแรงคนละกระดา
ฝนแรง
มนุษย์นี่นะด่ากระทั่งเทวดาเอาสโลหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเราจะแนะนำนักดนตรีให้รู้จักกันนะคะ มือโซโล่กีตาร์สีขาวๆนะคะ ขอเสียงตบมือให้น้องเบิร์ดค่ะ
เอาเสียงปรบมือหน่อย
อ้าวต่อไป หนุ่มเสื้อเหลือง ซ้ายสุดของ ตัวเองอะไรจะไปไหน
หนุ่มเสื้อเหลืองแต่กางเกงในสีแดง
เสื้อเหลือง ใจยัง
ใช่นะครับ
ยอเยอะครับ อ้าวต่อไป มือเบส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 
สาวพัง
สาวพังหัวชมพูเลย
พังพลาด
พัง บอกอู้ไม่น่าพลาดมาตรงนี้เลย น้องแนทค่ะ ต่อไป เดี๋ยวใจเย็นตัวเองแหละ
อะไร
เอาหนุ่มแว่นหนุ่มแว่นหนุ่มแว่นนักร้องนำเราอีกคนหนึ่งนะครับ กางเกงที่บ้านน้ำท่วม
ครับ
มาแล้ว น้องกบครับ
ขอบคุณครับ
ไป มือเจมเบ้ กล้ามปู กล้ามปูกล้ามปู
ผมยังไม่เห็นแกพูดเลยอะ
โซตัวไปดิ เหรอ มือเจมเบ้กล้ามปูน้องโอเล่ครับ อ้าวมือกลองมือกลองพี่ไก่แนะนำมือกลอง
มือกลองสั่งมาพิเศษจากดอนเมือง
วิเศษดอนเมือง
แถมแหนมมาด้วย
ยังไง
คุณหลุยไทยลากูลครับ
อ่ะใครอีกเอาเลยเดี๋ยวเราคนเดียว
อ้าวเหลือเราสองคน
เดี๋ยวเราสองคน
แนะนำหน่อย
แนะนำหน่อยอ่ะนำเลย เอาหนูแนะนำพี่ไก่พี่ไก่แนะนำหนูนะโอเค ทางขวาของดิฉันนะคะ กี่ม็อบกี่ม็อบพี่เขาจะอยู่ทุกม็อบเลยค่ะ ไม่พลาดแม้แต่งานเดียวนะคะ
เว้นมาหลายม็อบอยู่เหมือนกัน
เอาเหรอ
รอความแน่ใจของนักเคลื่อนไหวนักต่อสู้ว่าเอาจริงเอาจังไหมแล้ววันนี้เมื่อเขาลุกขึ้นสู้แล้วเราจะอยู่กันได้อย่างไรครั
พี่ไก่แมงสาบค่ะ
บ
อ้าว
แล้วคนที่ยืนอยู่ข้างๆผมนี่นะครับเมื่อก่อนนี่แกหุ่นดีมากเลย
ยังบอกกันสิป๊าด
<laughs> พอไปเป็นครู ไปอยู่ในระบบของรัฐเลยแกแย่เลย
สั่งงานสั่งงาน
แสงดาวสริมคร
ขอบคุณค่ะ
ับ เอาเพลงมันๆบ้างนะ
เพลงอะไรมันมากเลยเพลง
มันเทศก็มันมือเสือจิ้มใส่เกลือเคี้ยวเล่นมันกินแล้วต้องนั่งแคะฟัน
เออ
กินแล้วต้องนั่งแคะฟันละกินกันให้มันละกินมันมือเสือ
แล้วนั่งแกะฟัน เออ เออ
กาบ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  เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา เอาป้ากระปูปูอีโจป้าไม่อยู่ คำตอบคืออะไร ปูไปเที่ยวเหรอเอาไป
ปู
ป้ากระปู
ปูอีจู
ป้าไม่อยู่ปูไปเที่ยว สรุปให้ไง
นึกว่าปู่มาร่วมชุมนุม
มารำร้องเพลงลำนำละลายลำเฮฮาถึงคราวจะสุขสนุกนักหนาเย้ายวนวิญญาอารมณ์ถึงคราวบกดาวพระสุขสมนามสมสุขนะสนุกพิรมอยู่ต่างโลกโชว์ความรักทุกคนประจักษ์ฝากไมตรีลำวงอย่างนี้และสุขสีชื่นชมเอ้า
เออ
เทพพระเทพพระเทพพระ
เออ
ความสุขใจหรือไทยรื่นรมรักชิดชมอารมณ์สุขเอ่ย
เออ
รถไฟจะไปโคราชตดดังป้าถึงราชบุรีตดอีกทีถึงหัวลำโพงใครเขียนเนี่ย รถไฟเราไม่ใช่รถเจ๊กมันทำด้วยเหล็กชึกชักชึกชัก รถไฟเราไม่ใช่รถไม้มันวิ่งเรื่อยไปละชึกชักชึกชักถือกระช่างไม่ถูกกระช่างไม่ใช่รถจ้างรถเมล์รถไฟรถตะลี่แล้วมันขี่ไม่ได้ชาวบ้านหวังรวยแล้วถูกหวยกินหมด
เออ
ถูกกระช่างไม่ถูกกระช่าง
เออ
ทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจ้าที่ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้ง ทิ้งเจ้าที่ทิ้งเจ้าที่ทิ้งทิ้งเจ้าที่ทิ้งเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆแล้วไม่มีมายาของจริงๆแล้วไม่มีมายา เงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆละไม่มีมายาของจริงๆละไม่มีมายาปลูกผักทำนาทำไร คนไทยใช้ภูมิปัญญาฝึกฝนและก็ศึกษาพัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปเอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆละไม่มีมายาของจริงๆละไม่มีมายาพวกเราเกษตรโยธิน ทำกินแบบสบายใจ สารเคมีเราก็ไม่ใช้เพราะเราห่วงใยสรรพสัตว์ในดินเอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆละไม่มีมายาของจริงๆละไม่มีมายาทุกชีวิตเราต้องปลอดภัยถิ่นอาศัยและที่ทำกินอากาศน้ำธรรมชาติพื้นดินสะสมทรัพย์สินค่อยๆเป็นค่อยๆไปเอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายาก้าวไปด้วยใจมั่นคงซื่อตรงและมีความจริงใจ ปลูกฝังวิถีไทยไทยทฤษฎีใหม่เศรษฐกิจพอเพียงเอ้าเงินทองเป็นของมายา ข้าวปลาสิเป็นของจริงจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆเราไม่มีมายาของจริงๆเราไม่มีมายาเอ้าทิ้งโจ้เททิ้งโจ้เททิ้งทิ้งโจ้เททิ้ง ทิ้งโจ้เททิ้งโจ้เททิ้งทิ้งโจ้เททิ้งเงินทองเป็นของมายาข้าวปลาสิเป็นของจริง จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆแล้วไม่มีมายาของจริงๆแล้วไม่มีมายา เดี๋ยวจะลองให้เขาร้องดูที่ร้องได้ไหมเงินทองเป็นของ เงินทองเป็นของ
มายา
นึกว่าเต้นกันอย่างเดียว ฟังด้วยนะเงินทองเป็นของ มายาไม่ใช่นอกกาย เงินทองเป็นของมา ข้าวปลาสิเป็นของ จำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆแล้วไม่มีมายาของจริงๆแล้วไม่มีมายาเอ้าเงินทองเป็นของมา
มายา
ข้าวปลาสิเป็นของ
จะเป็นของจริง
เอ้าจำไว้ทั้งชายและหญิงของจริงๆแล้วไม่มีมายาของจริงๆแล้วไม่มีมายา
ทั้งชาย ขออนุญาตประกาศหน่อยนะคะคุณ วิทูลนิกิจดำรงสโรจน์นะคะกระเป๋าตังหายนะกระเป๋าสีดำนะคะ ใครเจอก็โทรไปหน่อยนะคะ 0813416303 หรือเอามาให้ที่ด้านข้างเวทีก็ได้นะคะ ใครเจอกระเป๋าตังสีดำนะคะ
นะฮะ
ของคุณวิทูลนะคะ เอามาคืนด้วยเด้อ
สงสัยจะได้คืนแต่กระเป๋าดูแล้ว
<laughs> เขายังดีนะคะเอกสารเขายังดีนะคะ
ไม่มีใครยกมือดิ <laughs> เอามานะครับเอามาถือว่าเรามาร่วมชุมนุมร่วมกันนะครับใครเจอก็เอามาฝากไว้นะครับ ก็คง รับลาแล้วใช่ไหม หมดคิวนะ
โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่วันนี้เราก็มารวมใจกันตรงนี้นะคะ
ครับ
ดึกแค่ไหนเราก็ไม่หลับไม่นอน
ไม่หลับไม่นอนไปนอนตอนเช้า
<laughs>
<laughs> ตอนที่เขาอ่านข่าวกัน <laughs> เนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ร่วมต่อสู้กันนะครับผมยังอยู่ตรงนี้แล้วก็ทางทีมงานประสานงานศิลปินแต่ละพื้นที่นะครับพวกนี้พี่หลังร็อกเกต้าจะมาด้วยนะครับ แล้วยังไงก็มาต้อนรับกันช่วงเย็นๆก็6 โมงเย็นนะพี่หลังจะเข้ามาที่นี่วันนี้นะครับพวกเราทีมงานนะครับยกขยงวงอะไร
ไม่รู้วงอะไร
<laughs> วกขยงยงยกขยงขยุมขยำ ต้องลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
สวัสดีครับ